ทีนี้คำว่าชีวิตชีวิต ภาษาคนธรรมดามันก็ยังไม่ตายยังไม่ตาย ภาษาธรรมก็คือสิ่งที่กำลังพัฒนา ยังมีความสด ไม่ตายสำหรับการพัฒนา ภาษาคนก็ว่ามันยังไม่ตายก็แล้วกันที่เด็กๆมันก็รู้ว่ายังไม่ตายต้นไม้ยังไม่ตายไก่ยังไม่ตายหมูยังไม่ตาย แต่ถ้าว่าภาษาธรรมแล้วมันกำลังพัฒนา มีความสด คือไม่แห้งอ่ะไม่ เป็นเป็นพื้นฐานแห่งการเปลี่ยนแปลงแห่งการพัฒนาจึงเรียกว่า มันการเป็นการ พัฒนา ของ สิ่งที่กำลังมีการพัฒนานี่เรียกว่าชีวิต ในภาษาธรรม